วันนี้เรามาทำงานอยู่ที่หน้างานบางบอนนะครับ เป็นหลังคาทรงปัญญาและทั้งหน้าเป็นจั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเหล็กกันนะครับ ใช้เหล็กไซส์ไหนนะ เหล็กชุดนี้ใช้เป็นหน้า 5 2.3 มกนะครับ เราจะใช้พ่นตรงนู้นนะครับ ใช้วิธีการพ่นนะครับ ประมาณ100เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรวจสอบหน้างานข้างบนครับ ข้างบนใช้เป็นอาเสปูนนะครับ ใช้เป็นอาเสปูนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการติดตั้งโครงหลังคาเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หน้างานประเมินจากสายตาอยู่ที่200กว่าตารางเมตรนะครับ หลังนี้รับมาอยู่ที่ตารางเมตรละ300นะ โครงเหล็กรับมาอยู่ตารางเมตรละ300นะครับ โครงเหล็กอย่างเดียวนะครับ คือฝากติดตามผลงานหลังนี้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ปอนด์ ณรงค์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ